สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการสถิตินี้มีคำตอบ Answer is here ครับครับสำหรับวันนี้ก็ยังคงเป็น อี พี ที่เกี่ยวกับ AMOS Series อยู่นะครับ และปัญหาของ AMOS ในวันนี้คืออะไรนั้น เราลองมาดูที่หน้าจอนี้เลยครับ พอกดรันปุ๊บ จะขึ้น Error ว่า the observed variable A A is represented by an ellipse in the path diagram ก็คือมันแจ้งว่าตัว เอ เอ เนี่ย ชื่อมันซ้ำ คือ เอ เอ เนี่ย เราเขียนในนามของ latent ก็คือเป็นวงรี แต่มันบอกว่ามันมีตัวแปร observe ชื่อ เอ เอ อยู่นะ เฮ้ย ทำไมมันเป็นเช่นนั้นนะครับ หนึ่ง เรากดโอเคก่อน แล้วเราก็มาดูตรงนี้ เรามาดูที่ Data ของเรา ซึ่งตัว AMOS ไฟล์นี้เชื่อมกับ Data ศูนย์ห้า SEM พอเราเลื่อนไปดูปุ๊บ เราจะพบว่าเราได้เคยทำการ compute ไว้แล้ว compute ตัวแปรที่ชื่อว่า เอ เอ ไว้แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ทางแก้มีสองอย่างครับ อย่างที่หนึ่งก็คือ กลับมาที่ตัว AMOS ตัวนี้ และไปเปลี่ยนชื่อ แค่นั้นเอง อย่างเช่นว่า เปลี่ยนเป็น เอ เอ แล้วก็ underscore f ซึ่งอาจจะย่อมาจาก factor แต่ถ้าเกิดเราอยากให้ตัวชื่อที่ปรากฏอยู่บน latent เนี่ย มันเป็นชื่อเดิมก็อาจจะมาทำใน variable label ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเช่นนี้ปุ๊บ เราจะเห็นว่าชื่อตัวแปรจริงๆของเขาจะเป็น เอ เอ underscore f แล้วก็ชื่อ label จะเป็น เอ เอ พอกด run ปุ๊บ ขึ้นแจ้งต่ออีก ซี ซี อีก เห็นไหมครับว่าที่ทำไว้เนี่ย เอ เอ บี บี C คือซ้ำหมดทั้งสามอันเลย เราก็แก้หมดทั้งสามตัวเลยนะครับ A B แล้วก็ C แบบนี้เลย อ่ะ แก้หมดแล้วลองมากดรันดูใหม่ หมดแล้ว จบแล้วปัญหา เห็นไหมครับ ทีนี้อีกวิธีที่บอกคืออะไร ก็คือต้องมาที่ มาแก้ที่ Dataset นะครับ เราก็จะเปลี่ยนชื่อ เอ เอ ตัวนี้แหละ อย่างเช่นเปลี่ยนเป็น A สามตัว เปลี่ยนเป็น B สามตัว เปลี่ยนเป็น C สามตัว แล้วเราก็ทำการเซฟเนาะ แล้วก็ไปดึงไฟล์มาใหม่ ก็คือชื่อชื่อไฟล์เดิมนั่นแหละ ถ้าเราจะเซฟเป็นชื่อไฟล์เดิมนะ แล้วก็ดึงให้มันอ่านเข้ามาอีกรอบหนึ่ง สรุปง่ายๆคือว่าทำยังไงก็ได้ ให้ชื่อที่เป็น variable name ตรงเนี้ย กับชื่อที่อยู่ใน dataset ตัวเนี้ย มันไม่ตรงกันนะครับ อย่าลืมว่าข้อมูลที่อยู่ใน Dataset นั้น มันจะเทียบเคียงเป็น Observe เสมอ ดังนั้นข้อมูลที่ปรากฏอยู่ใน Latent จะต้องไม่ซ้ำกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ฝาก AMOS Series สั้นๆ ไว้เท่านี้ครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ